ก็สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผม EP นี้ก็ห่างเหินกันไปนานอีกเช่นเคยฮะก็ว่าก็ติดภารกิจหลายๆอย่าง แล้วก็ไปเล่นตัวเบสมา ได้มา 160ฮะก็หยุดไปก่อนฮะเบสผมก็หยุดไปก่อน เพราะว่ามัน ต้องเล่นเป็นตัวๆไปฮะก็คิดซะว่าทำ นี่ฮะตัวเบสผมก็คิดซะว่าทำฉายาตัวละคร ซึ่งผมก็ลงไม่รู้จะลงอะไรเพื่อนๆก็ผมก็ทำคลิปลงดันที่ควรจะลงหาตังกันก็แทบจะเกือบจะทุกดันละเพื่อนๆเกือบจะทุกดันละก็สรุปมาหลายๆดันให้เพื่อนๆดูก็ผมก็ควรจะเก็บตังค์เพื่อ จะซื้อของใหญ่ๆฮะเพราะว่าผมก็ตอนนี้เนี่ยผมทำอาวุธก็ทำอาวุธเองก็ซื้อมาทำเองอย่างเงี้ยก็ตีบวกเองไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ทำเองฮะ ก็ได้หินเจาะมาผมก็เจาะเองก็ไปฟาร์มหาหินเจาะเองฮะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยตอนแรกผมตีได้บวกถึงบวก12แต่ก็แตกไปเรื่อยๆฮะถ้าผมใช้กันแตกเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้บวก15ตั้งนานแล้วผมมั่นใจในตัวเองมากไปฮะก็เลยไม่ได้ใช้กันแตกก็หมดไปเยอะเหมือนกันฮะก็ตีบวกฮะก็พักไว้ก่อนฮะการตีบวกที่เปลี่ยนจริงๆจังก็มี2อย่างนี้ฮะ2อย่างนี้ใช้แก้ขัดไปก่อนฮะลงดันเล็กๆไปก่อนส่วนบอร์ดนี่ก็ซื้อมาตอนที่ผมไปลงเข็มทิศ125มาประมาณ60กว่ารอบ ก็ได้มาประมาณ 200-300 M ฮะได้พระคุมมาด้วยแต่ว่าพระคุมขายไม่ได้ครับเพราะว่ามันบั๊กอยู่ตอนนี้นี่ครับพระคุมซิก เดี๋ยวจะลองดูด้วยว่ามันขายได้หรือยังตอนนี้ซึ่งของในดัน105เนี่ยผมลงไปทั้งหมดก็เกือบประมาณสัก300กว่ารอบฮะจริงๆก็300กว่ารอบอยู่ ก็ลงเรื่อยๆฮะดูซีรีส์ดูหนังไปแล้วก็ลงไปเรื่อยๆ อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะ ก็เกือบ300กว่ารอบฮะก็ลงไปเรื่อยๆฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้ ลงแบบลัดบอสไปฮะบอสไหนที่มันลัดได้ผมก็ลัดไปเลยครับผมไม่ตีฮะ ไปลุ้นที่กล่องสุดท้ายอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้กดคูณอะไรทั้งนั้นฮะไม่ได้ครับดันด้วยฮะซื้อดันเอาจากในฝากอย่างเดียวฮะเพราะว่าผมลองคราฟดูแล้ว 2-3 ชุดก็มันไม่คุ้มที่จะคราฟมันแตกเยอะมากเลยฮะซึ่งราคามันก็จะแกว่งๆหน่อยฮะก็จะอยู่ที่ 400,000 ถึง 500,000 ณตอนนี้ฮะณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ฮะ ใช้เวลาลงก็หลายวันนะก็ไม่ได้ลงทุกวันเพราะว่าบางวันผมก็ติดงานนะใช้เวลาลงก็เป็นอาทิตย์เลยเพื่อนๆก็หายไปนานเพราะว่าลงเจ้าดันตัวนี้แหละซึ่งเพราะว่าที่ผมลงเนี่ยทั้งดันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขยะจากมอนมันมีราคาหมดไงเพื่อนๆก็ผมก็ลองมาหลายๆดันก็ดันนี้ก็จะเป็นดันที่มี กำไรเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยลงมาแล้วฮะไอ้พวกดันเล็กๆนะไม่รวมดันปาร์ตี้หรือว่าดันใหญ่ๆซึ่งราคาบัตรดันมันก็อยู่ตัวแล้วฮะราคามาตรฐานของมันละ 400,000 500,000 ประมาณนี้ฮะนี่ของแล้วก็นี่ครับของที่ผมได้มาซึ่งไอหินเคลือบพวกนี้ผมก็จะรวมไปด้วยเพราะว่าผมใช้ DP แรกมาตอนใช้ 120 DP เพื่อแลกหินเคลือบมาแล้วก็เอามาเคลือบหินฮะแต่ผมก็จะรวมไปด้วยเลยหัวใจผมไม่ได้มาประมาณ8ดวงฮะแล้วก็มีเจาะมีเดียมส่วนอันนี้ก็เป็นบอร์ด zero ฮะเป็นบอร์ด drop มาจากบอสสุดท้ายซึ่งไอ้บอร์ดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กันฮะไม่ได้ใช้กัน แต่ว่าเขาจะใช้คนที่จะซื้อมาคือเขาเอามาแยกฮะ ซึ่งไอ้บอร์ดเนี่ยมันจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้บูเนี่ยมันเวลาย่อยเนี่ยมันจะได้แค่ medium มันจะมีโอกาสได้ใบ medium แล้วก็ ใบ high ฮะใบ ออฟมอเตอร์ไซค์แต่ว่าบอร์ด zero เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งคือมีโอกาสได้ใบ high เอ็ดฮะ คือเป็นใบ off ของPW ฮะเป็นใบ off ของ PW ใบ high ก็เป็นใบ off ของ RW3 ซึ่งส่วนใหญ่บอร์ดเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาซื้อมาย่อยกันฮะซื้อมาย่อยกันแต่ผมก็จะทยอยขายแล้วกันนะว่ามันได้เท่าไหร่แต่ผมก็จะรวมสรุปให้ดูด้วยว่าผมได้อะไรมาบ้างฮะซึ่งผมก็จะตัดพวกของครับออกไปฮะไอ้พวกนี้ฮะพวก sharp พวกที่ย่อยมาจากประดับอย่างเงี้ยฮะก็ตัดออกไปเลยฮะเอาที่สำคัญสำคัญพวกดิสอย่างเงี้ยก็ตัดออกไปเลยฮะแต่ผมลองไอ้เนี่ยมันตอนนี้ผ้าคลุมซิกเนี่ยมัน bug อยู่ครับเพื่อนๆมันลงขายไม่ได้เนี่ยฮะมันลงขายไม่ได้ผมว่าจะลองขายสัก 40-50M เนี่ยฮะมันลงขายไม่ได้ฮะมัน bug อยู่ฮะ ซึ่งตระกูลผ้าคลุมซิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมไฟหรือว่าผ้าคลุม guardian มันลงขายไม่ได้ฮะมันต้องข่งขายเป็น gem อย่างเดียว และนี่คือหน้าตาของที่ผมได้มาฮะเดี๋ยวผมก็จะทยอยขายไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเพื่อนๆ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีของอย่างอื่นด้วยพวกชุดออสเมียน M7 มันก็ขายได้ เหมือนกันนะเพื่อนเอาจริงๆแล้ว ค่าดันของผมเนี่ยไม่ถึง135M ครับเพราะว่าผมก็ขายขยะไปเยอะเหมือนกันพวกออสเมียม M7 ก็ได้มาเยอะเหมือนกันฮะ ขายไปชิ้น M 2M อย่างเงี้ยมันก็พอขายได้ฮะมันก็พอขายได้แล้วพอยังเหลือพวกประดับพวกของครับพวกดิสพวกชาร์ปเลเวล3อย่างเงี้ยฮะที่ยังไม่ได้ขายซึ่งผมก็ตัดออกไปฮะไม่ได้รวมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยราคารวมจริงเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเมื่อหักภาษีไปแล้วเนี่ยจริงๆในดันเนี้ยผมได้ประมาณสักถ้าหักค่าดันไปแล้วน่าจะได้ประมาณสัก 500M เพื่อนๆ500กว่า M ก็ถือว่าดูดีฮะดูดีมากๆโอเคเพื่อนๆจริงๆผมก็ไม่อยากจะเสีย M มากเท่าไหร่ฮะแต่ว่าก็ ต้องหาอะไร ทำเล่นๆแล้วฮะ แต่ผมซื้อ ซึ่งถ้าเพื่อนๆครับพอร์ตลักเนี่ย แนะนำให้ครับไอ้นี่ทุกวันนะครับทำกุญแจโทเค็นสีขาวฮะทุกวันเลยฮะตอนนี้หินมันก็เริ่มราคาลงละ ซึ่งมันมี quest ให้ทำทุกวันนะผมก็ทำทุกวันนะทำทุกวัน เมื่อมี quest มาผมก็ทำนะครับ ตรงนี้ฮะแล้วก็ไปรับ quest แล้วก็รับ quest จากตัวเดิมนี่แหละฮะรับ quest มา เพื่อจะเอาโทเค็นนะนี่ฮะโทเค็นสีขาวกุญแจเปิดครับ เขาทำทุกวันนะทำไปเรื่อยๆทุกวันผมก็ได้มานี่ฮะ ทั้งเดือนผม แล้วก็25อันแรกผมก็จะเปิดตัวนี้ฮะ ถามว่ามันจำเป็นมันก็ไม่แล้วแต่ครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับว่าจะเอาไปเปิด craft อะไรซึ่งไอการ craft เนี่ยการ craft ขอบละเนี่ยมันแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยครับว่าแนวทางการ craft ของเพื่อนๆเนี่ย จะเปิดอะไร ซึ่ง25โทเค็นเนี่ยผมก็จะมาเปิดตัว นี่ฮะ ไอ้กำไลเซน่าฮะ เพื่อมาลุ้นกำไลเจาะเกราะ ก็เปิดเลยครับ ปึ๊บแล้วก็มาดูว่า มันใช้เท่าไหร่ มันใช้เศษกำไรจากดันส้ม3อันแล้วก็เป็นเศษกำไรจากดันเขียว135ฮะอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองสัก 2-3 ชุดดูเพื่อนๆว่าผมจะได้อะไรผมจะได้เจาะเกราะได้กำไรเจาะเกราะมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูราคาก่อนเพื่อนๆดูราคาก่อน วัตถุดิบที่จะเอามา craft เพื่อนๆมันอยู่ตรงอยู่ที่ Quest Item แล้วก็ Mission Item ก็มาลงตรงนี้ฮะ Fragment เนี่ยจะเป็นของดันเขียวฮะ ก็ลองสัก3ชุดโอ้โหชุดหนึ่ง16M 1 3เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าผมได้มาหรือเปล่า โอเคฮะ3ดอกนะฮะแล้วก็ ส่วน Fragment เซน่าแล้วก็เป็นเพจอันนี้ฮะ แล้วก็เป็นของดันส้มอีก3ชิ้นก็เป็น9อันฮะ โอเคฮะ3ชุดเดี๋ยวลองสัก3ชุดก่อนฮะว่า มันจะได้หรือเปล่า ซึ่งไอ้กำไรเซน่าเนี่ยมันครับติด 100% ฮะ ขอแค่มีเศษกำไรมาก็พอ ได้มาละแต่ว่ามันก็ยังไม่ เห็น orb เราต้องกดเปิดนะกดเปิดเพื่อจะลุ้น orb ถ้าถามว่ามีโอกาสได้กำไรเจาะเกาะไหมมันก็มีโอกาสเพื่อนๆมันอยู่ที่ดวงอะดวงล้วนๆเลยแต่ว่าโอกาสก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอันนี้ผมแค่ลองให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะแล้วผมจะไล่เปิดทีละชิ้นแล้วก็เปิดปุ๊บแต่ว่ายังไม่ดู orb นะฮะ เปิดอีกอัน โอเคฮะแล้วคราวนี้ก็มาลุ้น orb กันฮะว่าผมจะได้เจาะเกาะมาหรือเปล่า อันแรกปุ๊บ โอ้โหแต่ว่าคีเยอะอ่ะ95คี16ฮะโอ้อันนี้คี16ถือว่าดีเลยฮะใช้เลยครับใช้เลยอันที่2ปุ๊บเรียบร้อยเจ๊งฮะ อันที่3ปุ๊บอ้าว accuracy โอ้โหเสียดายไม่ใช่เจาะเกาะก็แอม5แต่ว่ามันจะแรงกว่าอันเก่าของผมหรือเปล่าแค่นั้นเองก็ต้อง คราวนี้ก็ต้องมาลองดูครับว่ามันจะแรงกว่าอันเก่าที่ผมใช้อยู่หรือเปล่า ก็ถือว่าเจ๊งไปเพื่อนๆได้ กำไรคีมาอันหนึ่งก็ใส่ไปเลยแล้วกันฮะใส่ไปเลยแล้วกันคราวนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันผูกมากตัวละครก็มีวิธีเดียวฮะก็คือไปเข้าคอลเลกชันก็ไปใส่คอลเลกชันที่ หน้า dungeon แล้วก็นี่ฮะตรงนี้ครับแล้วเข้านี่เลยครับ โดนไปก็เกือบ 100M ฮะเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยได้กำไรแบบไม่ติดเจาะมาด้วยแต่ว่า ก็จะพยายามทำฮะพยายามทำไปเรื่อยๆฮะจริงๆก็ถ้าผมมีทุนก็ จะค่อยๆเปิดทีละอันฮะไม่เปิดเยอะ EP นี้มาช้าหน่อยเพื่อนๆก็เดี๋ยว EP หน้าก็จะมาเร็วกว่านี้แล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ว่างแล้ว สำหรับ EP นี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันฮะไว้เจอกัน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ